กลับมาอยู่กันช่วงนี้นะคะกับ คิว แอนด์ เอ ค่ะ สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุค่ะ สวัสดีค่ะคุณอ
สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับ
า
ครับ
สวัสดีครับ
คุณอาครับผมทราบว่าคุณอาเนี่ยเคยไปดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซี ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็คือสนามของเชลซี
ครับ
อยากให้เล่าบรรยากาศว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ดูหลายคู่ที่เป็นคู่เอก เพราะว่าไปจากเมืองไทยแล้ว เพื่อนๆที่เตรียมตั๋วไว้ให้ก็พยายามเตรียมคู่เอกให้เรา
เราถามกันว่าวันนั้นคุณอาไปในสีเสื้ออะไร
สีเสื้อธรรมดาเลยไม่มีสีเสื้อไหน เพราะผมไม่ได้แฟนเชลซีกับแมนยู
อ๋อกลางๆไปแบบกลาง
อ๋อ แล้วนั่งในกองเชียร์ใครครับ
นั่งอยู่ในกองเชียร์ของเชลซี นั่งตั๋วที่ไม่ใช่หลังประตู หลังประตูจะเป็นกองเชียร์พันธุ์แท้
ๆค่ะ
ครับ
เชียร์แบบบู๊ดุดัน
ค่ะ
เราด้านข้างก็เป็นกองเชียร์ผู้ใหญ่หน่อย
อืม
เวลาไปดูบอลแมตช์ใหญ่คู่ใหญ่อย่างเงี้ย มันก็ตื่นเต้น
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ใหญ่มักจะชิงพื้นที่เป็นแชมป์ชิงพื้นที่ไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ยูฟ่าหนึ่งในสี่
นะฮะ
ของตาราง
ความเข้มข้นก็มี
ครับ อันนี้กี่ปีที่ผ่านมาครับเมื่อ
สามปีครับ
สามปีที่ผ่านมา
อืมสามปีเองแล้วตอน
แล้วเขาเชียร์กันแบบ ดุเดือดไหมครับคุณอา
กองเชียร์เจ้าบ้านดูเดือดทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
คือมีหน้าที่มีหน้าที่ตะโกน
เขาคนเยอะกว่าเนาะ
เชียร์แต่ทีมของตัวเอง
ครับ
ด่ากรรมการ
โอ้ย
ด่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม
โอ้ย
อืม
แล้วก็มีการร้องเพลงพร้อมๆกัน
ครับ
ค่ะแล้วคุณอาอินไปกับฝั่งไหนมากที่สุดคะคุณอามีร้องเพลงกับเขาบ้างหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ได้ร้องเพลงเฝ้าสังเกตการเป็นนักสังเกตการมากกว่าเพราะเราเป็นนักข่าวนะฮะ
นักสังเกตการณ์ ครับ
อ่า
แล้วก็ได้เห็นว่าการเป็นทีมเยือน ถ้าหากว่าทีมเรายิงประตูได้เนี่ย ดีใจได้แต่ดีใจแบบสำรวมหน่อย
อ่
อ๋อ
อย่าดีใจแบบ
า
ดีใจแล้วหันไปเยาะเย้ยฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
ซึ่งอยู่ข้าง
ไม่ได้
ค่ะ
ๆ เป็นเรื่องเลยนะ
คุณอาคุณอาดีใจสำรวมดีใจยังไงดีใจให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ก็ดีใจในใจฮะดีใจในใจ
อ๋อ
คือ
ดีใจ
อ๋อนี่ดีใจแล้วเหรอคะคุณอา
พอยิงเข้าปุ๊บเฮ้ยโอ้โห
อันนี้อันนี้
อันนี้ไม่รอดใช่ไหมคะ
ยั่วยุยั่วยุ
อันนี้คือหนักคืออะไรครับโดนอะไรครับ
อ๋อ
สจ๊วตของสนามก็คือเหมือนกับรปภ
ครับ
จะเดินมาหาเลย
ค่ะ
แล้วก็มาคุยซุบซิบซุบซิบซุบซิบ เพื่อนซึ่งเป็นฝรั่งรู้ธรรมเนียมดีบอกว่าสจ๊วตกำลังสอนว่าอย่าเชียร์แบบนี้ ถ้าเชียร์แบบนี้อีกครั้งหนึ่งจะออกจากสนามเลยนะ
หูยโหดอ่ะอ่ะคุณสมมุติว่าดีใจในใจบ้างเอาอีกลองทำอีกแบบหนึ่ง
โห พอยิงเข้าปุ๊บ
มันอึดอัดเนาะ
คือจะดีใจเต็มที่ได้ก็ต่อเมื่อข้างๆเราเนี่ยเป็นพวกเดียวกับเรา
อ่า
แต่เราเกิดได้ตั๋วไปนั่งอยู่ในฝั่งตรงข้าม ยิงประตูเขาแล้วเขาเป็นเจ้าบ้านไปดีใจมากเนี่ย กองเชียร์เขาไม่พอใจ
อ๋อ
เออ
แล้วมัน
อุ๊ย
สจ๊วตต้องมาเตือน เพราะว่ามันจะเป็นต้นเหตุแห่งความทะเลาะวิวาทกันได้
อ่า
อ๋อ
เฮ้ยแต่เขามีกฎที่แบบเข้มงวดนะ
ดังนั้น
ใช่แต่กฎเขาดีมากเนาะ
ครับอืม
ดังนั้นทำอีกทีหนึ่งเขาให้ออกเลย
บอกเลย
คนก็ไม่กล้าทำแล้วเพราะว่าอยากนั่งดูต่อใช่ไหมคะ
อืม
แล้วดูบุคลิกของคนที่เชียร์แบบนั้นออกข้างหน้าเห็นปั๊บเราทราบเลยว่าไม่ใช่คนไม่ใช่คนอังกฤษ ถ้าคนอังกฤษก็จะทราบว่าเชียร์แบบนั้นไม่ได้
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
คงเป็นนักท่องเที่ยวเป็นคนต่างชาติ
พอจะรู้กฎ
ก็
อ๋อ
อยู่แล้วเนาะ
ก็เลย ดีใจเกินเลยไป
ครับ
อ๋องั้นแสดงว่าที่เราเห็นกันในทีวีที่แบบว่าโอ้โหแบบดีใจกันแบบกระโดดบนสแตนอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่าคะคุณอา
คือ ถ้าดีใจโดยบนสแตนก็คือกองเชียร์ของ พรรคพวกเดียวกันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
พรรคพวกเดียวกันอืมอันนั้นเต็มที่ได้เลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วอันนี้ผมถามผมเชื่อว่าหลายคนทางบ้านหลายคนไม่รู้ อย่างสนามที่เป็นเราเป็นสนามเจ้าบ้านเองเนี่ยเรามีสิทธิ์กันพื้นที่ให้กับกองเชียร์เราได้มากกว่าใช่ไหมฮะ
เขาแบ่งเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
เอาไปเป็นชัดเจน
แบ่งแบ่งแบ่งเปอร์เซ็นต์ชัดเจนเลย
เท่าไหร่ครับ
แล้วแต่จะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับกองเชียร์นอกบ้าน
อืม
ทีมเยือน แต่กติกาอย่างหนึ่งก็คือพอหลังจากแข่งเสร็จแล้วนี่ตำรวจจะกันไว้เลยว่าให้กองเชียร์ทีมเยือนออกทีหลังหรือออกก่อนเพื่อบริหารจัดการให้ดี
ครับ อ่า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 
ส่วนใหญ่แล้วจะให้ออกก่อนไปเลย
อืม
ได้จบจบไป
ออกก่อน ออกก่อนขึ้นรถไฟกลับไปก่อนเลย
ค่ะ
เพราะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวตีกัน
อ
อย่าง
ืม
อืม
แมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยโอกาสที่จะตีกันมีได้อย่างง่ายดายมากดังนั้นตำรวจจะ
ค่ะ
ใช่
ต้องกันให้ แบ่งว่าใครใครออกก่อนออกหลังให้ชัดเจน
ครับอย่างล่าสุดก็ไม่ได้แข่งกันแมนยูลิเวอร์พูลมีประท้วงเกิดขึ้นประท้วงหน้าโรงแรมนะคือแบบไม่ให้นักฟุตบอลออกจากโรงแรมก็เลยมีการยกเลิกแบบนั้นไปอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของคุณอาที่ได้มีโอกาสไปดูฟุตบอลนะครับเชลซีกับแมนยูที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับผม
อืม ค่ะ อืม โอ้ แหมสุดยอดเนาะไม่ได้ไปแต่ว่าคุณอาเล่านี่เห็นภาพจริงๆนะ
ใช่ครับ เห็นภาพเห็นภาพและได้รู้ถึงกฎมารยาทต่างๆในการดูฟุตบอลด้วยนะ
นี่นะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ ใช่ค่ะ
ครับ
อ่าวันนี้ยังไงขอบคุณคุณอามากๆนะคะสำหรับข้อมูลนี้ขอบคุณค่ะอ่ะหมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะกลับมาติดตามสาระดีๆแบบนี้ในแวดวงกีฬาได้ใหม่นะคะกับรายการสปอร์ตปังปัง
ขอบคุณนะครับ สปอร์ตปังปัง
วันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ